สวัสดีครับ ผมนิวทรัคไทยแลนด์นะครับผมกลับมากับคันที่2นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่นนทบุรีนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับรถเป็น Isuzu Dragon Eye นะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่อง Common Rail นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า คันนี้เขาแต่งอะไรบ้างแล้วเป็นสเต็ปไหนอะไรไงนะครับ เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของรถกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อตองนะครับผมเฟซบุ๊กก็ศิวิทย์สินธุครับผม
อันนี้ก็เด่นเลยก็สีเขียว
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงทำเป็นสีเขียวสีอ่ะ
อันนี้สีเดิมติดรถเลยครับผม
สีเดิมเลยเหรอ
สีเดิมนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม
อ๋อไม่ค่อยเห็นเนาะสีเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ครับน้อยน้อยน้อยเปลี่ยนสีอื่นกันหมดแล้วครับ
เนาะจะหมดแล้ว นึกว่าเปลี่ยนสีอันนี้เพราะไม่ค่อยเห็น
สี อ๋อสีเดิมไม่สีเดิมสีเดิม
สีเดิมเหรออันนี้ก็ภายนอกก็เรียบๆนะไม่ได้เป็นอะไรมาก
ใช่ไม่ได้อะไรมากครับ
โอเคด้านหน้าก็เป็นนี่เป็นตัวเดิมหมดเลยนะ
เดิมหมดเลยครับผม
เดิมหมดเลยเนาะ
ใช่
ตัวเดิมหมดเลยนะข้างหน้า
ใช่
ก็จะมีกรอบเตียนเป็น
ของพี่กิตอย่างเดียว
ไทเทเนียม แต่ไล่มาดูด้านล้อหน่อย
ปี 28เลย8ครึ่งหน้าหลังเลยครับผม
แต่ ทีที่ยางก็เป็น
หน้าจะเป็น255 35 18หลังจะเป็น265 35 18ครับผม
ไม่ค่อยยืดเลยนะด้านหน้าเนาะ
ใช่ครับผม ยืดมากๆไม่ได้ช่วงนี้
หนัก
โดนบ่อย
เดินบ่อยก็เลยต้องหุบเนาะ
ใช่ครับผม
อันนี้ทรงแบบว่าสูตรห้อยๆหน่อยนะอันนี้
ใช่ครับผม
อันนี้โหลดหน้าเท่าไหร่
โอ้ยพี่จำไม่ได้เลยอ่ะขึ้นลง
โหลดไปเรื่อยๆให้มันสวยแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
ด้านหลังก็ถ้าจะสอดนี้ไม่ได้นะด้านหลัง
ใช่ครับประมาณ2 นิ้วติดๆเลยครับ
ถ้าร้อยได้มาเท่าไหร่
เออพอดี พวกเขาเป็นสปอนเซอร์ให้ครับผม
อ๋อพวกสปอนเซอร์
ใช่ครับ ก็เลยได้มาไม่แพง
ไม่ได้มีอะไรมาก
ไม่ได้มีอะไรมากครับพี่คันนี้
เนี่ย
เน้นห้องเครื่องเอาอย่างเดียวพอ
ก็มีย้ายแบตอันนี้ย้ายเองหรือยังไง
ก็ทางอู่เขาก็ย้ายให้เลยครับผม
อ๋อคือทำเครื่องแรกก็ย้ายมาให้เลย
ใช่เลยใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็ไฮไลท์ก็อยู่ด้านห้องเครื่องเป็นหลักเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เน้นเครื่องอย่างเดียวคันนี้
ใช่ห้องเครื่องกับภายในรถครับมีจีนอย่างเดียว
ภายในก็
ไม่มีอะไรมาก
มีบัตบูธตัวหนึ่ง
ใช่ครับผมพวงมาลัยคอพับคอบางแล้วก็เบาะเกอร์กี้แท้หนึ่งตัวครับผม
อ๋อด้านข้างก็เอาไว้นั่งถ้าคนนั่งปกติ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
เพราะว่ามันจะนั่งลำบากนิดนึงเมื่อกี้
ใช่ เพราะว่ายังใช่ครับเพราะว่ายังให้ย่าเขาใช้ไป
ค่อนข้างจะเมื่อยหน่อย อ๋อ
ไหนอยู่นะครับผม
ครับผม แต่รถซิ่งครึ่งนึงอีกครึ่งนึงก็ปกติ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใช่
ครับผม อันไหนก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ฟิล์มก็จะเป็นสีออกชาๆหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ดูเข้ากับโทนสีของรถเนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับ ใครสนใจที่จะถ่ายภาพ รถซิ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมติดต่อได้เลยทางเฟซบุ๊ก
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ประมาณนี้แล้วเราดูห้องเครื่องเลย
ได้ครับ
อันนี้ดูแบบสบายตามากเลยนะฝาก็ยังแบบโทนเขียวๆเนาะ
ใช่ครับก็เป็นพวกจัดการให้หมดนะครับผม
ตอนนี้แบบ สวยนะอันนี้เป็น2,500ใช่ไหม
สองเครื่อง2,500ครับผมแต่ว่าเอาไปอัพ3,000
อ๋อเป็นไส้3,000
ใช่ครับผม
นี่ อันนี้วาง เครื่องนี่หมดไปประมาณเท่าไหร่ได้
หมดไปประมาณ170,000ครับผมประมาณ170,000
170,000
ใช่ครับ
170,000ก็มีเครื่องอันนี้เกียร์ด้วยไหม
เกียร์ต่างหากครับเกียร์ต่างหาก
เกียร์ต่างหากด้วย
อ๋อหมายถึงที่วางอ๋อมีเกียร์มาด้วยมีเกียร์มาด้วยใช่ครับ
มีเกียร์ด้วยใช่ไหม ก็คือ170,000มีเกียร์ด้วยเก็บ
ใช่
ให้หมดเลย
ใช่ครับ
ผมว่ามันก็จบดีนะ
ครับผม
มันไม่ต้องกังวลพวก การใช้งานอะไรอย่างเงี้ยเนาะมัน
มันก็มีบ้างนะพี่เพราะว่ารถเราก็อัพมาขนาดนี้มันก็
มีไหม อ๋อ มันเป็นแบบว่า
มีโอกาสอยู่ ใช่
อันนี้เป็นเทอร์โบ
F5 ครับผม
อ๋อใส่ F5 นะ
ใช่
อันนี้ boost เท่าไหร่
บูอยู่50ครับ
50ก็เอาเรื่องอยู่ <laughs> ทำเครื่องที่ไหนมา
ใช่ครับผมก็เอาเรื่องอยู่ ผมวางเครื่องที่ ช่างหนุ่มรังสิตเนี่ยครับผม
อ๋อถ้าหนุ่มอ๋อหนุ่มแถวนี้
ใช่ครับแล้วส่วนอัพเครื่องเนี่ยผม อัพที่นัตตั้มมอนเตอร์
นานไหมเวลาทำนานไหม
ก็ประมาณ2 เดือนได้ครับผม
พี่จอแบบได้2 เดือน
ใช่ครับผม สีฝาก็จะเป็นบังฟันไบลิ่ง จัดการให้พวกสีพวกเกล็ดแล้วก็จะเป็นทาง
อ๋อ
LPS นพวงศ์จะเป็น ชิ้นงาน CNC อะไรพวกนี้ครับผมก็จะเป็นคนเก็บรายละเอียดให้
ครับผม อือฮึ โอเคสำหรับวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ครับ
ยังไงก็ฝากช่องทางการติดต่อ
ก็ช่องทางการติดต่อครับผมศิลวิทย์สินธุนะครับผมสนใจถ่ายรูปก็ทักมาได้ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับเดี๋ยว